เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดู โอ้โห ร้อนๆเลย สูตรนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ กล้วย3ลูกผสมกับข้าวโอ๊ตนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับทาร์ตไข่กล้วยน้ำว้า เจ๊ปานใช้กล้วยน้ำว้านี้นะคะ มาทำเป็นตัวพายแป้งข้างนอก ผสมกับข้าวโอ๊ต แล้วก็มีทาร์ตไข่ข้างใน วัตถุดิบน้อย เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ ทานแล้วดีต่อร่างกายไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยน้ำว้า แทนตัวพายที่เป็นแป้งด้านนอกของทาร์ตไข่นะคะ นำกล้วยน้ำว้ามาหั่นหน่อยนะคะ จะได้เวลาที่เราทำให้เขาเป็นตัวพายแป้งเนี่ย จะได้ทำง่ายๆค่ะ เจ๊ปานใช้กล้วยน้ำว้าประมาณ 3 ลูกนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วก็เอาช้อนส้อมเนี่ยมายีให้เนื้อกล้วยเนี่ยเขาเละเลยค่ะ ยีกล้วยจนเนื้อเละแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้ข้าวโอ๊ต ตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดพายเนื้อพาย เราเอามาคลุกกับกล้วยน้ำว้าให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเอาข้าวโอ๊ตแล้วก็กล้วยที่ได้นะคะ เราจะเอามาทำเป็นตัวแป้งด้านนอกของทาร์ตไข่ เจ๊ปานก็จะโปะลงไปรอบๆตัวถ้วยฟอยล์เลยนะคะ ให้เป็นทรง รอบๆเป็นเหมือนตัวพายด้านนอกนะคะ โปะให้ แน่นๆเลยค่ะ จะหนาจะบางแล้วแต่ชอบเลยนะคะ กล้วย3ลูกผสมกับข้าวโอ๊ตนะคะ เจ๊ปานก็จะได้แป้งทาร์ตเนี่ยประมาณ3ถ้วยค่ะ ส่วนตัวทาร์ตไข่นะคะ เจ๊ปานจะใช้นมสดนะคะ 1ถ้วย ตอกไข่ลงไป1ฟอง เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วใช้ช้อนส้อมตีให้ทุกอย่างละลายเข้าเนื้อกันเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอามาหยอดใส่ตัวแป้งทาร์ตของเราเลยค่ะ สูตรนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ คนที่อยากทานเบเกอรี่แต่ว่าอยากทานเพื่อสุขภาพ สูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วนำทาร์ตไข่ของเราที่ได้นะคะ มาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน จะเป็นหม้ออบลมร้อนหรือว่าเตาอบ หรือถ้าไม่มีเอาไปนึ่งก็ได้นะคะ เจ๊ปานจะอบอยู่ที่ความร้อน 150 องศา ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ และเรามาดูผลงานกันนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย ทาร์ตไข่กล้วยน้ำว้าของเรา เท่านี้ก็ได้ทาร์ตไข่เนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดู โอ้โห ร้อนๆเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ส่วนขอบแป้งที่เป็นกล้วยนะคะ เราก็ทานได้แบบสบายใจเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกล้วยที่ได้เนื้อกล้วยล้วนๆเลยนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อย หอมหวานอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยเพื่อสุขภาพ ทานแล้วดีต่อร่างกาย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ